เอาละทุกคนกับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ Legends of YMIR ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูคอนเทนต์ในเรื่องของเหรียญโทเค็นนะครับแล้วก็วิธีการสร้างรายได้ของเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับค่อนข้างที่จะมีระบบเยอะแยะมากมายนะครับไปล่าโทเค็นต่างๆเนี่ยได้จากที่ไหนได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที แล้วก็เหรียญโทเค็นต่างๆนะครับวันนี้นะเดี๋ยวเราเอาข้อมูลมาแชร์กันนะครับใครสงสัยยังไงก็อย่าลืมนะครับสามารถกดคอมเมนต์กันได้นะครับผมพูดคุยสื่อสารเพื่อให้ข้อมูลนั้นชัดเจนมากขึ้นและวันนี้นะครับถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับและก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์สำหรับเกมนี้ไปยาวๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน easycard Top Up สามารถเติมได้สามช่องทางหนึ่งจากเพจ Facebook ครับสองก็คือ Line แอด สามก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ ยู จี Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย ยู จี Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับหัวข้อนะครับผมสำหรับ flowchart นี้จะมีอยู่สองหัวข้อนะครับผมเรามาดู flowchart แรกนะครับที่รายละเอียดเยอะมากนะครับผมอ่าเราจะเห็นตามรูปภาพนะครับซึ่งรูปภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่านะครับจะเป็นในเรื่องของการ staking ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็การซื้อขายตลาดกลางเราก็จะเห็นว่าตลาดกลางนะครับจะมีอยู่สองรูปแบบตลาดกลางเซิร์ฟเวอร์และก็ตลาดกลางภูมิภาคนะครับมีอะไรบ้างถ้าเราไปดูในเกมเกมนะครับตลาดภูมิภาคครับก็คือตลาด WEMIX นั่นแหละนะครับผมให้เรากดดูตรงนี้ครับตลาดภูมิภาคตรงนี้ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าของวัตถุดิบที่เรา drop ได้นะครับเราสามารถนำมาขายเป็นเหรียญ WEMIX ได้เลยนะครับขอแค่ติดตาชั่งนะครับเราก็สามารถนำมาขายเห็นไหมครับก็มีคนขายเป็นหมวกด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเราสามารถขายได้รับเหรียญโทเค็นและเป็น เอ็น เอฟ ที ของ WEMIX เลยนะครับได้โดยตรงเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับและเหรียญกิจกรรมล่วงหน้านะครับใครที่ยังไม่ได้ใช้นะครับสามารถนำมาขายนะครับเป็นราคาเหรียญ WEMIX ได้นั่นเองครับเวลาเราจะลงขายนะครับเราก็สามารถกดขายตรงนี้ครับถ้าเรา drop item นะครับที่ติดตาชั่งเนี่ยเราก็สามารถนำมาขายตรงนี้ได้นะทุกคนนะแล้วก็ใส่จำนวนอะไรเรียบร้อยนะครับขายแล้วก็ตั้งเป็นราคา WEMIX แบบนี้ได้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะขายนะสมมุติว่าขายแบบนี้นะครับก็รอในการขายนะครับแล้วก็ถูกหักภาษีอะไรไปให้เรียบร้อยนะครับตามร้านค้านั่นเองครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดเซิร์ฟเวอร์ก็คือตลาดในเกมนะครับก็คือตรงนี้ครับผมตรงนี้เนี่ยจะซื้อขายกันด้วยเพชรขาวนั่นเองนะครับผมซื้อกันด้วยเพชรขาวนะสมมุติว่าถ้าใครติดตาชั่งก็สามารถนำมาขายเป็นราคาเพชรได้นั่นเองจากนั้นนะครับพอเราดูนะสัญลักษณ์ตรงกลางนะครับผมอันนี้เนี่ยผมขอพูดเรื่อง staking กันก่อนนะครับซึ่งมันก็จะมีหัวข้อที่ผมให้ความสนใจกับให้เราสังเกตนะครับให้เรากดมาที่ตรงนี้แล้วก็คำว่า staking นะครับตรงนี้นะ การ staking นะครับจะมีอยู่ สาม รูปแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหารายได้เหมือนกันนะครับ ก็คือง่ายๆครับเป็นอัตราดอกเบี้ย ก็คือเราฝากเข้าไปเราจะได้ดอกเบี้ยนั่นแหละ อธิบายกันง่ายๆนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยเขาบอกกันอยู่แล้วนะครับว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่เห็นไหมครับ อัตราดอกเบี้ยสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ การฝากของ SWEMIX นะครับ SWEMIX เนี่ยได้จากที่ไหนครับ ได้จากการ swap นั่นเองครับ เราสังเกตตรงคำว่าตรงนี้ครับกระเป๋าเงินของเรานะครับอ่าเด้งอีกแล้วแพ็คเด้งเนี่ยรัวๆเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับช่วงนี้อ่าในการฝากนะครับอ่าอย่างเช่นนะ ถ้าเรานะครับอยากจะทำการ swap เนี่ยให้เรา swap กดอย่างนี้ครับ เราอยากจะเอา WEMIX นะครับเข้ามาเป็น SWEMIX นะครับก็ทำการ swap ตรงนี้ได้เลยนะครับ swap WEMIX อย่างนี้เข้ามาได้เลยนะจะตั้งเป็น สิบ WEMIX ละกันนะครับ อันนี้ก็คือทำให้เพื่อนดูนะ เพื่อรับอัตราดอกเบี้ย หนึ่ง เดือนนะครับ กดแลกเปลี่ยนครับปึ๊บอย่างนี้มันก็จะทำการพุ่งเข้าไปที่กระเป๋าทำการนะครับพอเรากดยืนยันเนี่ยจะทำการแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญเลยเห็นไหมเราสามารถนะครับเอาเหรียญ SWEMIX เนี่ยแลกเปลี่ยนคืนได้นะครับ ตรงนี้เลยนะ เออ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับ เราก็จะได้เหรียญ SWEMIX มานะครับ จากนั้นนะเราก็จะไปทำการ staking ครับ เข้าไปที่ staking นะ แล้วก็เลือกนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะทำการอ่าฝากดอกตัวไหน เราอยากจะฝากเข้าไปเราก็กดฝากแบบนี้ครับสิบ WEMIX กดฝากเข้าไปเห็นไหมครับ เราสามารถถอนได้ก็คือใช้ระยะเวลา หนึ่ง วันในการฝากก็สามารถถอนได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากจะถอนนะครับ แล้วก็จะได้รับในส่วนของตัวดอกเบี้ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นให้เราดูตลอดนะครับว่าดอกเบี้ยเราได้เท่าไหร่ อันนี้ก็คือการหาอ่า mileage นะครับผมตามฟังก์ชันที่ผมขึ้นให้กับเพื่อนดูเลยนะครับอาเงิน SWEMIX นะครับเหรียญ SWEMIX จะไม่ได้หายไปไหนนะทุกคนนะจะอยู่เหมือนเดิมนะครับจะไม่ได้หายไปไหน จะอยู่เหมือนเดิมนะเพื่อนๆฟังตรงนี้ไว้นะครับเราจะได้รับ SWEMIX กลับคืนนะครับตอนที่เราถอนออกและก็รับตัว mileage ด้วย อันนี้ก็คือการ staking gWEMIX นะครับผมก็เหมือนกัน gWEMIX เราก็ได้จากการฟาร์มนั่นเองครับ gWEMIX หาจากไหนได้บ้างอ่ะผมจะอธิบายง่ายๆครับผม gWEMIX จะได้อยู่ สอง ช่องทางครับ ช่องทางแรกก็คือหอคอยทองคำครับ เห็นไหมครับ หอคอยทองคำจะมี สอง รูปแบบครับ ทั่วไปกับอินเตอร์นะครับ ถ้าอินเตอร์เนี่ยมันจะของ drop มันจะเยอะกว่านะครับผมเห็นไหมของ drop จะเยอะกว่านะครับ ถ้าเป็นแบบธรรมดาเนี่ยของ drop มันจะน้อยกว่านะครับผมสังเกตตรงนี้ เราเนี่ยจะไปหาเหรียญตรงนี้แหละครับ ชิ้นส่วน gWEMIX นะครับผมตรงนี้มันจะ drop กับ monster นะครับแนะนำว่าให้เราทำตัวสูงๆก่อนนะครับทำตัวเก่งๆก่อนค่อยนะครับไปลงก็ได้นะครับ มันจะทำการ reset นะครับ เวลาเข้าเนี่ยก็คือวันทุกวันจันทร์นะครับ ทุกวันจันทร์จะทำการ reset เวลาเข้านะครับผมตรงนี้นะเราสามารถเติมตั๋วเวลาได้ครับผมนี่เห็นไหมแต่ถ้าใครนะครับเช่ารายเดือนนะ มันจะทำการเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีให้กับเรานะครับเช่ารายเดือนก็คือสิทธิประโยชน์ gWEMIX นะครับเป็นรายวันที่เราซื้อนะครับตรงไหนนะครับผมอ่ะผมกดเข้าไปที่ร้านค้าสิทธิรายวันตรงนี้ครับผมเห็นไหมเอ Go gWEMIX หรือ S Silver ก็ได้แล้วแต่เราครับมันจะเพิ่มให้กับเรานะครับอ่าเวลานะทุกทุกคนนะโอเคนะพอเข้าใจเนาะตรงนี้นะครับเอาล่ะทีนี้อีกรูปแบบหนึ่งครับเราสามารถหาได้จากอ่ Dungeon นะครับผม วาฮาร่าครับ เราเข้าไปที่ดูวาฮาร่า วาฮาร่าเนี่ยจะ drop เฉพาะอินเตอร์ครับ ดันอินเตอร์นะ เห็นไหม จะ drop เฉพาะดันอินเตอร์ครับ นี่มันจะ drop ทั้งหมด สาม ดันเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ dungeon นะครับ dungeon วาฮาร่าเนาะ มันก็จะ drop ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะหาได้เหมือนกัน หลอมเป็น S WEMIX ยังไงให้เรากดหลอมแบบนี้ครับ แล้วเราให้เราเลือกมา gWEMIX ครับผม เห็นไหม มันจะใช้ หนึ่งแสน นะครับ ใช้ชิ้นส่วน หนึ่งแสน ครับ จะได้ gWEMIX หนึ่ง โอ้โห หนึ่งแสน นี่ โอ้ ก็ฟาร์มกันยาวๆเลยนะครับผม ยาวเลยนะ อ่า แล้วนะครับผม พอเราเข้าใจแบบนี้เรามาดูรูปภาพแบบนี้ครับ เพื่อนๆพอจะเข้าใจเนาะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถติ๊กบอกได้นะครับ คอมเมนต์บอกได้นะ เรามาดูภาพนี้ครับ เห็นไหมครับ เรา staking เนี่ยทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น gWEMIX หรือ S WEMIX เนี่ย เราจะได้ mileage เข้ามาครับ แล้วไปที่ร้านค้า mileage นะครับ ร้านค้า mileage เนี่ยจะมีทำ อ่า การซื้อนะครับ หนึ่ง ก็คือหินหลอมนะครับ สอง ก็คือหินหลอม season นะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับผม เราจะได้นะ แล้วเราเอาไปทำอะไรครับ หินหลอมเนี่ยเอาไปหลอมเป็นเหรียญนะครับ เหรียญ Yggdrasil ครับ เพื่อเอาไปสร้างอุปกรณ์ในตำนานนะครับ ก็คือเอาไอเทมในตำนานนั่นแหละนะครับ ไป craft แล้วสามารถนำไปขายในตลาดกลางได้นะครับผม โอเคนะ ขายในตลาดกลางอะไรครับ เราเข้าไปดูในเกมครับ นี่เราไปหลอมนะ สมมุติว่า อ่า เราหลอมไอเทมนะครับ สมมุติว่าเราได้ไอเทมมานะ ง่ายๆเลย เราจะหลอมเป็น Yggdrasil เราเนี่ยจะต้องมีนะครับ อุปกรณ์นะครับ ที่ drop เป็นขายได้นะครับผม แล้วก็เอามาหลอมนะครับ แล้วก็เป็น Yggdrasil นะครับผม ตรงนี้นะ อืม Yggdrasil ก็คือจะสามารถนำเหรียญนะครับ ไปทำการสร้างเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ สมมุติว่าเราได้ Yggdrasil มาแบบนี้นะครับ นี่เราจะไปสร้างเป็นอุปกรณ์แบบนี้ครับผม นี่เป็นเหรียญแบบนี้นะ อ่า นี่เป็นเหรียญ Yggdrasil แบบนี้ครับ เราจะเอาเหรียญ Yggdrasil เนี่ยมา craft เป็นแบบนี้ อ่า แล้วของพวกนี้แหละ เราก็เอาไปขายในตลาดกลางนะครับ ตลาดกลางก็คือขายตรงนี้ครับผม เห็นไหม ขายของพวกนี้ครับ นี่มันจะเป็นแบบระดับขึ้นมานะครับ เห็นไหม ระดับเนี่ยยิ่งเราทำระดับสูงเท่าไหร่เนี่ย ราคามันจะแพงมากขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย อ่า เป็นอุปกรณ์แบบนี้เลยครับผม ที่เราสามารถนำไปใส่ตัวละคร พวกนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ เอ็น เอฟ ที นะครับ ที่เราได้จากการหลอมจากเหรียญ Yggdrasil นั่นแหละนะครับ เห็นไหม ขายพวกนี้ในตลาด G อ่า ในตลาด WEMIX เลยนะครับ ถามว่าหินหลอมเนี่ย ไอ้ ไอ้เหลืองๆเนี่ยหาจากไหน เราไปดูในเกมครับ อ่ะ เราเข้าไปที่คำว่าสร้างครับ เมนูสร้าง แล้วก็เข้าไปที่คำว่าเหรียญครับ เห็นไหมครับ นี่คือหินหลอม Yggdrasil ครับ เราเนี่ยจะต้องไปหานะครับ จากการ drop monster นะครับ แล้วก็ร้านค้านะครับ จะเป็นหินเศษชิ้นส่วนนะครับ เห็นไหม หินหลอม Yggdrasil นะครับ ตรงนี้นะ เรื่องของการที่เราเนี่ยได้เหรียญ gWEMIX มา แล้วเราจะทำยังไงครับ ระบบ Station นะครับ นี่ให้เราดูภาพนี้เลย ก็คือ gWEMIX ครับ เราได้รับ gWEMIX มา เราสามารถนำไปแลกเปลี่ยนและเป็น WEMIX ได้เลยนะครับ โดยโหมดนี้เนี่ย คนที่จะทำได้ก็คือต้องมี เลเวล สี่สิบ ขึ้นไป ให้เรากดไปที่ Station ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ Station Level จะเปิด สี่สิบ เราถึงจะสามารถ swap gWEMIX ไปเป็น เหรียญ WEMIX ได้นั่นเองครับผมอันนี้ก็คือหลักการนะครับ gWEMIX ได้จากที่ไหนได้บ้างนะครับอ่ะหนึ่งก็คือได้จากหอทองคำสองก็คือออกเดินทางสามก็คือ field ขัดแย้งดูจากในเกมได้ครับเขาบอกหมดเลยนะครับให้เรากดที่ gWEMIX แบบนี้ครับจากนั้นนะครับให้เรากดชิ้นส่วนแบบนี้นะอาได้จากไหนได้บ้างครับหอแห่งทองคำนะครับนี่เป็นชั้นๆไปเลยครับทั่วไปกับอินเตอร์นะมีอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็บอสแล้วก็ raid นะครับผมใครชอบตีบอสนะพื้นที่ขัดแย้งนะครับสังเกตนะก็คือ Dungeon Valhalla นั่นแหละนะครับผมจะเป็นอินเตอร์ทั่วไปชั้นยอดนะครับนี่เห็นไหมเขาก็จะบอกหมดเลยนะครับห้องประสบการณ์นะส่วนใหญ่นะมันจะ drop นะในห้องประสบการณ์อย่าลืมแล้วก็ห้องแห่งทองคำด้วยนะถึงจะ drop อันนี้เนี่ยครับผมเขาก็บอกหมดนะมีเฉพาะห้องประสบการณ์แล้วก็ห้องแห่งทองคำนะครับที่มันจะ drop ตาม level ด้วยนะครับในแต่ละห้องนะเอาล่ะเพื่อนๆพอจะเข้าใจทั้งหมดนะครับผมวิธีการหา gWEMIX และนะครับผมวิธีการต่างๆเนี่ยเราสามารถ swap gWEMIX ได้อย่างไรให้เราไล่จากนี้เลยครับหนึ่งก็คือตลาดภูมิภาคนะครับสามารถซื้อขาย gWEMIX ได้สองก็คือ Station นะครับสามารถ swap แลกเปลี่ยน gWEMIX ได้สามก็คือชนะจากการแข่งขันเซิร์ฟเวอร์เห็นไหมครับจะได้ในส่วนของภาษีภาษีเนี่ยในการแข่งขันหรือว่า พี วี พี เซิร์ฟเวอร์นะครับสงครามเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละจะได้เป็นการจ่ายภาษีภาษีเนี่ยจะเป็น gWEMIX นะครับแล้วเอา gWEMIX เนี่ยไปขายเป็นเงินจริงได้นั่นเองอันนี้ก็คือหลักการทั้งหมดนะครับในการหารายได้ของเกม Legends of YMIR ใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามและพูดคุยสื่อสารแลกเปลี่ยนกันได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับใครอยากจะดูคอนเทนต์ตรงไหนสามารถคอมเมนต์ให้ได้นะครับเดี๋ยวผมไปนำข้อมูลนะครับนำมาฝากให้กับเพื่อนๆฝากไว้แค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ